จากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ปีไหนน้ำมา แปลงพืชของเราก็เสียหายซ้ำๆ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวแดง จะพาทุกท่านไปดูว่า ถ้าเรารู้ทันน้ำ รู้จักวางแผน เราจะรับมือกับน้ำท่วมได้ยังไงบ้าง มาทำความรู้จักระบบ 4 5 3 Model กันค่ะ การจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมไม่ยาก ขอแค่เราจำสูตรนี้ได้ 4 คือ 4 ระยะของการจัดการภัยพิบัติ 1. ลดผลกระทบ วางแผนล่วงหน้า 2. เตรียมพร้อมเมื่อมีสัญญาณเตือน 3. ตอบสนอง รับมือขณะเกิดน้ำท่วม 4. การฟื้นฟูหลังน้ำลด พืช 5 กลุ่มพืชที่เราต้องรู้วิธีดูแลให้เหมาะกับภัย ต้องวางแผนให้ดี พืชแต่ละชนิดมีจุดอ่อนจุดแข็งไม่เหมือนกัน 1. พืชไร่ เช่น ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง จุดอ่อนไม่ชอบน้ำขัง รากขาดอากาศเร็ว เสี่ยงรากเน่า ยืนต้นตาย แนวทางป้องกัน อย่าปลูกในพื้นที่ลุ่มซ้ำซาก ขุดร่องน้ำรอบแปลงให้ระบายได้เร็ว ทำคันดินหรือประตูน้ำเล็กๆ รอบแปลง 2. พืชสวน เช่น มะม่วง ทุเรียน กล้วย มะละกอ จุดอ่อน รากลึกแต่ไม่ทนน้ำขัง ถ้าน้ำขัง 2-3 วัน รากจะเน่า แนวทางป้องกัน ยกโคกยกร่องปลูกไม้ผล ทำคันดินรอบสวนและติดตั้งท่อระบายน้ำ เลือกพันธุ์ทนน้ำ ตัดแต่งกิ่งก่อนน้ำมา ลดการใช้ออกซิเจนของต้น 3. พืชผัก เช่น ผักใบเขียว จุดอ่อน รากตื้น ลำต้นอวบน้ำ จมน้ำแค่ 1-2 วันก็เน่า แนวทางป้องกัน ปลูกในแปลงยกสูงหรือที่ดอน ปลูกผักหลายชนิดแบบเหลื่อมรุ่นเพื่อกระจายความเสี่ยง หลังน้ำลด เพาะกล้าล่วงหน้า ฟื้นตัวเร็ว ใช้เวลา 30-45 วัน 4. ข้าว จุดอ่อน ช่วงต้นกล้า ถ้าน้ำมิดต้น 7 วันจะตายหมด แนวทางป้องกัน ปลอดเวลาปลูกให้เก็บเกี่ยวก่อนฝนหลาก ใช้พันธุ์ข้าวทนน้ำ เสริมคันนาให้แข็งแรง หากใกล้สุกแล้วให้รีบเกี่ยวเมื่อมีสัญญาณน้ำหลาก 5. พืชน้ำมัน เช่น ปาล์มน้ำมัน ถั่วเหลือง มะพร้าว จุดอ่อน น้ำขังนาน รากขาดอากาศ ใบเหลือง ผลร่วง แนวทางป้องกัน เลือกพื้นที่สูงกว่าปกติ ปลูกในดินระบายน้ำดี หลีกเลี่ยงการปลูกถั่วลิสงในที่ลุ่ม เครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เรารอดจากน้ำได้ เครื่องมือ 3 อย่างที่ต้องมี 1. แผนที่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ช่วยให้รู้ล่วงหน้า 2. ระบบเตือนภัยผ่านมือถือ วิทยุชุมชน ไลน์กลุ่ม 3. เวทีประชุม เวทีอบรม การรวมกลุ่มเกษตรกร ร่วมกับเจ้าหน้าที่เพื่อวางแผนล่วงหน้า เพราะไม่มีใครรู้แปลงเกษตรของเราดีเท่าตัวเราเอง ภัยพิบัติอาจป้องกันไม่ได้ทั้งหมด แต่ผลกระทบเราลดได้ แค่เรารู้ก่อน ป้องกันได้ และฟื้นตัวให้ไว หากเราร่วมใจตั้งรับอย่างเป็นระบบ น้ำจะมาอีกกี่ครั้ง เราก็พร้อม และเราจะอยู่รอดไปด้วยกันค่ะ